วันนี้ผมจะมาพูดถึงแพนเค้กฮะ ถ้าพูดถึงแพนเค้กคุณคิดถึงอะไรครับ อันนี้ อันนี้ หรืออันนี้ฮะ ไม่ใช่สักอันฮะ วันนี้เราจะพูดถึงเลนส์ที่เรียกว่าเลนส์แพนเค้กครับผม พูดถึงเลนส์แพนเค้กฮะทำไมต้องเรียกว่าแพนเค้ก เนื่องจากเลนส์เขาเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะ แล้วก็ดูแบบว่าเฮ้ยขนาดกระทัดรัดพกพาอะไรแบบนี้ฮะ มันก็คล้ายๆกับขนมแพนเค้กนั่นเองฮะ โดยที่เลนส์แพนเค้กตัวแรกที่ออกมาเลยเนี่ยทำให้ผมนึกถึงเลนส์ตัวที่เป็น 40 มิล f 2.8 ของ Canon นะ ตอนนั้นยังเป็น EF อยู่เลยฮะ เป็นเลนส์ที่ออกมาแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันเล็กขนาดนี้ ทำไมมันแบบว่า เฮ้ย ใส่แล้วเหมือนแบบแทบจะเหมือนปิดฝา body เลยอะไรแบบนี้ ไม่เหมือนใส่เลนส์อะไรแบบนี้ฮะ ตอนนั้นก็เป็นเลนส์สำหรับ DSLR นะ แล้วก็ก่อนที่จะมาย้ายมาเป็นพวก mirrorless full frame พวกนี้เลนส์ที่เป็นลักษณะแพนเค้กฮะ ก็ยังออกมาอีกอย่างต่อเนื่องนั่นเองฮะ โดยที่เลนส์ที่เป็นลักษณะแพนเค้กเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะออกแบบเลนส์ที่ช่วงกลางๆนะ 35 50 มิล 40 มิลอะไรแบบนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าค่อนข้างจะ normal แล้วก็ออกแบบง่ายนั่นเองฮะ ทำให้เขาเนี่ยลดขนาดได้ ทำให้เลนส์มันเหมือนขนมแพนเค้กเล็กๆแบบนี้ฮะ พอมาเป็น mirrorless full frame แบบนี้แล้วฮะ ในส่วนของ Canon เนี่ยก็มีตัวนี้ 50 มิล f 1.8 นั่นเองฮะ ก็เป็นลักษณะแบบแบนๆสั้นๆแบบนี้นะ พอติดกับกล้องก็จะรู้สึกว่าเล็กเบาฮะ ในขณะที่ Sony เองก็มีเหมือนกันฮะสำหรับ 35 f 2.8 ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เนี่ยตอนออกมาก็อาจจะไม่ได้ถูกเรียกว่าแพนเค้กอะไรมากนะ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นแล้วก็พกพาน้ำหนักเบาง่ายๆเหมือนกันนั่นเองฮะ ในขณะที่ตัวนี้ฮะเพิ่งออกใหม่ล่าสุดนั่นเองฮะของ Nikon ก็มีแพนเค้กออกมาแล้วฮะ คือ 40 มิล f2 ฮะ ขณะที่ Canon เนี่ยจะเป็น 1.8 นั่นเองฮะ เมื่อพูดถึงขนาดฮะอาจจะเทียบกับเลนส์3ตัวนี้นั่นเองฮะ แต่ทีนี้เรามาดูกันทีละค่ายฮะ โซนี่เนี่ยเป็น 35 f 2.8 ฮะ ขนาดที่ค่อนข้างจะเรียกว่าแพนเค้กนะ แต่ถ้าเราไปถึง 50 มิลน่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ 50 1.8 ฮะ ขนาดเขาก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงฮะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบานั่นเองฮะ พอเป็น Canon เนี่ยถามว่าอยู่ตรงไหนฮะสำหรับแพนเค้ก 50 มิลตัวนี้ฮะ 50 เนี่ยแน่นอนว่า Canon มี 1.2 อันอลังการอยู่แล้วอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่าช่วง 35 กับ 85 ที่ค่อมอยู่ระหว่าง 50 เนี่ย ตัวเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ฮะ ทำให้ Canon ตัวแพนเค้ก 50 มิลเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพกพานั่นเองฮะ ในฝั่งที่เป็น Nikon กันบ้างฮะ ตัวนี้ฮะก็จะเป็น 50 1.8 นั่นเองฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ฮะจะเป็น 35 1.8 นั่นเองฮะ ก็จะเป็นซีรีส์ 1.8 นะ ขนาดก็จะใกล้เคียงกันนะ ในขณะที่ตัว 40 f2 ตัวนี้ฮะ เรียกว่ามันอยู่ระหว่าง 35 กับ 50 นะ ก็คือต่างกันนิดๆหน่อยๆฮะ แต่ว่าขนาดเขาเนี่ยค่อนข้างจะเล็กกว่าสั้นกว่าอย่างชัดเจนนะ ถ้าเทียบแบบนี้นะจะเห็นว่าเฮ้ยมันสั้นกว่าครึ่งหนึ่งเลยฮะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยจะเบากว่านั่นเองฮะ แน่นอนนะพอ ขนาดและน้ำหนักเบาลงมา ราคาก็เบาลงมาด้วยฮะอาจจะแบบถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยอะไรแบบนี้ครับผมมาดูตัว 50 f 1.8 นั้นก่อนนะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะ โดยที่เขามีชิ้นเลนส์ Aspherical ฮะ2ชิ้นนะ ED เนี่ย2ชิ้นนั่นเองนะก็คือเพิ่มคุณภาพแล้วก็แก้สีด้วยนั่นเองนะในขณะที่ตัว 35 1.8 ตัวนี้ฮะปาเข้าไป 30,000 กว่าบาทนะ โดยที่พอมันเป็นช่วงวายนิดนึงเนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มชิ้นเลนส์ที่เรียกว่า Aspherical ฮะเพิ่มมาเป็น 3 ชิ้นนะในขณะที่การแก้สีด้วย ED เนี่ยมี 2 ชิ้นด้วยกันนั่นเองฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงขึ้นไปเป็น 30,000 กว่าบาทนะสำหรับเลนส์ fix f 1.8 นะ ทีนี้มาดูตัวแพนเค้กของเรากันบ้างฮะ40 มิล f2 ฮะเรียกว่าเฮ้ยเล็กลงมาทั้งขนาดน้ำหนักแล้วก็ราคาฮะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนั่นเองครับผมโดยที่ราคาเนี่ยเรียกว่าลงมาเลยนะต่ำกว่าหมื่นเลยครับผมแล้วก็พกพาง่ายๆแบบนี้ฮะแน่นอนพอลดขนาดน้ำหนักลงฮะชิ้นเลนส์พิเศษก็ลดลงด้วยนั่นเองฮะก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากฮะพกไปถ่ายก็ถือว่าได้รูปที่ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ช่วงเนี่ยก็ไล่ๆกันฮะโดยที่ถ้าคุณอาจจะมี 50 อยู่แล้วมี 35 อยู่แล้วนะคุณอาจจะมี 40 ตรงกลางหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูฮะในช่วงที่ถนัดนั่นเองฮะโดยที่ชิ้นเลนส์พิเศษของเขาฮะจะตัดในส่วนของเลนส์ ED ออกไปเลยฮะก็คือเรียกว่าไม่มีเลนส์ ED เลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะเป็นยังไงนะแต่เนื่องจากมันเป็น 40 มิลนะค่อนข้างจะกว้างแล้วฮะกว้างกว่า 50 อะไรแบบนี้ฮะเขาก็เลยใส่ชิ้นเลนส์ Aspherical มา 2 ชิ้นนั่นเองฮะช่วยในการแก้ในเรื่องของความบิดเบี้ยวหรือว่าตรงขอบไม่ชัดไม่สวยไม่คมอะไรแบบนี้ฮะตัวนี้ก็ใส่มาให้ 2 ชิ้นนะก็ถือว่าเฮ้ยราคานี้ฮะใช้ชิ้นเลนส์พิเศษมา 2 ชิ้นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ในส่วนของ MTF ฮะของ Nikon เนี่ยสีแดงจะเป็นเรื่องของ contrast นะแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นส่วนของกำลังแยกนะจะเห็นว่าทั้ง contrast และกำลังแยกฮะก็ค่อยๆตกลงมาฮะในส่วนของขอบภาพฮะตั้งแต่ 10 มิล 15 มิลขึ้นไปเรื่อยฮะโดยเฉพาะหลังจาก 15 มิลจากตรงกลางภาพเนี่ยจะค่อนข้างตกเยอะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดอะไรมากฮะเพราะว่ามันมีชิ้นเลนส์ Aspherical ฮะใส่เข้าไป 2 ชิ้นเนี่ยก็จะช่วยลดการตกได้ค่อนข้างดีนะก็ถือว่าเฮ้ยตกมาประมาณนี้ก็รับได้นะในราคา 8,000 กว่าบาทเนี่ยถือว่าโอเคเลยฮะรวมถึงเลนส์ของเขาเนี่ยก็ยังมีแหวนที่ใช้ความเป็น S-Line นะโดยบังคับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจากตัวแหวนนะไปสั่งกล้องนะก็ถือว่าคุณสมบัติของเลนส์ S-Line ยังครบถ้วนนั่นเองครับ ในส่วนของการถ่าย test charge ฮะภาพซ้ายเนี่ยจะเป็นที่ f2 ฮะแล้วก็ภาพขวาเนี่ยจะเป็นที่ f8 นะคุณภาพดีที่สุดครับผมพอเทียบกันตรงนี้ออกมาฮะ ในส่วนของกำลังแยกฮะแน่นอนว่าในส่วนของ F8 เนี่ยดีกว่าชัดเจนนะทั้งกำลังแยกแล้วก็ contrast เนี่ยเราจะเห็นสีขาวที่ขาวกว่าแล้วก็ดำที่ดำกว่านะรวมถึงเส้นตรงกลางเนี่ยที่ มีความเบลอเล็กน้อยฮะในส่วน F2 เนี่ยจะรู้สึกว่ากำลังแยกไม่ค่อยดีฮะพอมาดูที่มุมขวาล่างกันบ้างฮะสี่เหลี่ยมสีขาวฮะถ้าในสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยพอเราดูฮะจะแทบไม่มีขอบม่วงเลยนะหรือว่าความคลาดสีเนี่ยถือว่าต่ำมากๆในเลนส์ตัวนี้ฮะทั้งๆที่เลนส์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ชิ้นเลนส์ ED มานะใส่แค่ Aspherical มาเท่านั้นนะ2ชิ้นครับผมถือว่าที่ f2 เนี่ยแทบไม่มีในส่วนของความคลาดสีเลยฮะแล้วยิ่งเป็น f8 เนี่ยถือว่าเนียนมากๆฮะแทบจะไม่มีเลยฮะแล้วก็ถ้ามาดูสี่เหลี่ยมฮะที่เป็นสีม่วงๆรอบๆเนี่ยจะเห็นว่าที่ f8 นะขอบภาพมุมภาพเนี่ยถือว่า contrast และกำลังแยกเนี่ยดีกว่าชัดเจนนะถือว่าคมชัดกริบเลยฮะในขณะที่ f2 เนี่ยจะ drop ลงไปค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันฮะเรียกว่าคอนเซปต์ของตัว 40 f2 เนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการให้พกพานะเนื่องจากลดขนาดลงมาฮะลดชิ้นเลนส์ที่ไม่จำเป็นออกฮะทำให้คุณภาพเนี่ยอาจจะลดลงมานิดหน่อยอะไรแบบนี้ฮะในส่วนของน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170 กรัมเท่านั้นเองฮะในขณะที่ 50 และ 35 ที่เป็น 1.8 เนี่ยจะอยู่ที่ 300-400 กรัมอะไรแบบนี้ฮะก็ถือว่าเบาลงมาครึ่งหนึ่งเลยฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตได้ฮะก็คือเมาส์ของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะแล้วก็ส่วน2ตัวนี้ฮะที่เป็น 1.8 เนี่ยเมาส์จะเป็นโลหะนั่นเองฮะใครที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสจุดนี้ฮะเวลาผมใช้เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยจะต้องเป็นเมาส์เหล็กเมาส์พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปใช้แบบรุนแรงนะหรือว่าไปกระแทกกระทันอะไรรุนแรงมากทำให้เมาส์เนี่ยมีปัญหาอะไรแบบนี้ฮะเมาส์พลาสติกก็บางทีก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานั่นเองครับสรุปแล้วฮะเลนส์แพนเค้ก 40 มิลของ Nikon นะเหมาะกับใครฮะผมบอกนี้ไว้เลยว่าเหมาะกับการเดินทางฮะใครก็ได้ฮะที่อาจจะไม่ได้อยากแบกเยอะแบกหนักนะเวลาเราไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางอะไรแบบนี้ฮะแทบจะไม่อยากจะพกกล้องไปด้วยซ้ำฮะแต่ว่าเอ้ยไหนๆเราก็มีกล้องแล้วฮะอาจจะติดเลนส์แพนเค้กสักตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ฮะเพื่อเอาไว้ snap หรือว่าเอาไว้ถ่ายอะไรที่เราแบบว่าอาจจะเจอเหตุการณ์นั้นๆอะไรแบบนี้ฮะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมันนะคุณภาพอาจจะ drop ลงมาหน่อยฮะแต่อาจจะเป็นเลนส์ตัวที่2หรือว่าเลนส์ตัวสำรองอะไรแบบนี้ฮะในราคาเบาๆนะก็เหมาะสำหรับทุกคนนะแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ